สวัสดีครับผม สวัสดีตอน ยังเหมือนเนาะครับ ยังมันแจกเนาะช่วงนี้ มาหาประมาณตีสองตีสามครับตีสอง วันนี้พอๆกันในวันที่เท่าไหร่แม่เนาะกลางคืนเนาะ
วันที่สี่ มิถุนาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจ้า
ครับวันนี้พิกัดเข้ามากะ ป่าบ้านน้องเมฆป่าลางให้เราเนาะ
จ้าปลาลา
มาไต่เบิ่งเฮ็ดกอ มาเบิ่งเฮ็ดกอก่อนเนาะตอนกลางคืนเนาะเอาป่าเฮ็ดกอก่อน ครับ ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับผมที่เขามารับชมช่องเลาะอีสานครับผม ก็ไปตามไปลุ้นไปเบิ่งกันอีกเขาครับผมรวมเดินทางกันเนาะ มาเต็มหมื่นเนี่ยครับไปลุ้นกันครับว่าสิได้สิมันสันไปเนาะ
จ้า
แมว ไปครับ ดอกแรกช็อตแรกแห่งมันมานี่
อืม
ก็ เฮ็ดกอครับผม
อืม
ดอกงามไหมเนาะ เอาดอกที่สองบัด
เออ
วันนี้มาตอนกลางคืนครับผม เปลี่ยนแผน
อืม
มาอยู่มื้อเช้าก็ได้บ่หลายเนาะลองเปลี่ยนเบิ่ง เปลี่ยนเวลา เอาอีกดอก ยางงามคือเก่า
อืม
วันนี้มาไต่เอา ครับผมขออีกสองดอกเนาะ เปลี่ยนแผนมาตอนตีสองเนาะประมาณ เอาบัดนี้เป็นเห็ดละโงก เอา
เป็นยาวตอดปวด
อีกจุ่มหนึ่งเนาะเห็นจุ่มเดียว เก็บไปเรื่อยครับผมสะสมไปเรื่อย เอาขออีกดอกแหละ อยู่ในตีนพูนเลยบัด
เออ
ในพูนเลย
อืม
พออีกเก็บไปเรื่อยเนาะ
นั่นจ้ะ
เป็นสไตล์การหามาเขามา
อืม อืม
แต่ยามคืนเลยแต่ตีสองเลยมันได้อีกดอกนึง
นี่แหละ
ขออีกสองดอกครับ
อืม
อย่างงามเลยเนาะ อีกดอกครับ
อืมเพิ่นบดบังไว้ให้ตัวนี่
โอ้ยเนาะ มาตอนกลางดึกนี่
อืม
มันอยู่เด่น
อืม
ดอกงามๆอยู่คือเก่าละเห็ดกอมัน นี่เห็ดกอครับช่วงนี้เขาปลากอเนาะ ปล่อยแล้วเนาะ
ดอกนึง
ดอก
อืม
เอาครับอีกดอกอย่างงามคือเก่าครับ ขาเป็นอุ้ย ดอกที่สองอีกโผล่ขึ้นมาใหม่ครับ อือไต่หาใหม่เลย ขออนุญาตเอามือเหนียวเลยครับ ดอกงาม เอ้าอีกดอกเนาะ
จ้ะ
มาตอนกลางคืนนี่ก็ ไปได้เก็บเพื่อนครับไปเก็บไปเรื่อย ธรรมดานี่เนาะช่วงนี้มันก็เริ่มอันนี้นะครับครับ
เหลื่อมยังห่างแน่
ในคนตาเริ่มห่างแน่เนาะ
จ้ะ
มาสองสามมือบูมครับอยู่ บัดนี้เป็นเห็ดละโงกเหลืองบัด สองจูมเนาะ
อืม จุ่มโอ้
ออกหน่อยเถอะเนาะ เพิ่น พออีกหมูใหญ่นะ
บ่มี โอ้ ดอกงามเนาะ
อีกจุ่มนึง ดอกงามเนาะ
โอ้ งามเลย
อีกจุ่มงามคือเก่า ดอก ครับอีกดอกยางงามอุ้ยส่วนดอกมันครับ ดอกบานยางงามเลยครับ ยางงามคือเก่าละ
แกงหนึ่งพอดี โอ้
โอ้อยู่พูนเลยดอก
โอ้ล่ะ นี่ อืม
เก็บไปเรื่อยละ มองละดอกสองสามดอกไป
อืมไปตื่นกันเนาะ
อืม พอเฮ็ดหน้าขาวไป
เออ
ก็พอเฮ็ดหน้าขาวหลายเนาะ
แม่น
แค่เบิ่งแค่ขาวเลยครับ นี่แต่เฮ็ดหน้าขาว ที่ขาวดีนะครับไกลๆโอ้หลาย เก็บไป เก็บไปเลย
อืม
พอเฮ็ดหน้าขาวไปโอ้ยออกลายครับเฮ็ดหน้าขาวนี่ออกลายนะครับ โอ้ยเป็นยามยามคืนนะครับเนี่ย จะบ่แจ้งมาเลยครับไต่แบตไป พี่ขาวเลยครับ นี่ครับสังเกตมันจะอยู่ไต่ใบตองครับ โอ้เข้าไปข้างในแม่นเบิดเลยครับมีแต่เฮ็ดหน้าขาวครับขาวดินเนาะ ครับ เก็บเฮ็ดหน้าขาวก่อนมันหลาย เก็บไปน้ำเรื่อยๆก่อน ก็เก็บมาเนี่ยแหละครับ ไก่เตรียมตา โอ้
อืม
นี่พยายามขึ้นครับเราเอาตอนเช้าบ่ อู้หลายครับ เฮ็ดหน้าขาวเฮ็ดขาวดินเฮ็ดรวมเนาะเฮ็ดรวมทั่วไป
แม่น
เฮ็ดกอกอก็ได้อยู่บ่ได้เข้าป่ากอครับ เก็บมาเนี่ยเฮ็ดกอ
เด็กขออันนี้ โอ้
ไต่ใบตองเนาะ เฮ็ดกอดอกงามเลยบัดนี้กับเฮ็ดหน้าขาวแล้วครับเบิ่งเฮ็ดป่ากออีกครับผม เก็บไปสู่เฮ็ดเนาะ
แม่น
เนาะปล่อยอีกดอกเนาะไม่ได้เหงาคนเลย
จ้ะ โอ้
เป็นเห็ดกอครับ อีกดอกเนาะเป็นเห็ดกอบานแล้วครับดอก เมื่อวานกับเก็บจนว่าครับบานได้ยังไงจังว่าโอ้
อืม
เปิดจนว่าครับผมผมเนี่ยพี่ อีกดอกนึงบานเลย มาเก็บเนี่ย
อืม
ว่าเก็บไว้จนว่าเนาะยังได้บานอยู่
โอ้ย
โอ้
ใบตองนะ
โห ขาเปิด บ่อีก เก็บไปเรื่อยเนาะเขาปลากอเนาะเดี๋ยวนี้ก็
จ้ะ
เขาตามมือให้กออีกครับ เอาพออีกครับทัดกันมาครับเนี่ยมันก็เห็นเนาะ
อืม
มันคนบนเจ็ด อ่ะโอ้ยสองดอกคนเลย
โอ้ย
อุ้ย ดอกน้อยดอกไงงามเลย เอาเก็บมันไปเรื่อยแล้วมัน เอา ดอกน้อยเนาะ
จ้ะโอ้ย
อยู่ในโพนแล้วเนาะบัดนี้ออกหลีมาอีก ดอกใหญ่เลยโอ้โห
อืม
เก็บเลยไปโอ้เนาะอยากก็ยังลงเรืออยู่
เรืออยู่
วันนี้พอจะโมมาไต่เฮ็ดครับมัน มาไต่น้ำเพิ่นเนาะ พออีดอกหน่อยเนาะ
อืม ดอกน้อยจ้ะโอ้ย
เดี๋ยวนี้ก็ไก่แจงนะครับตีหาตีหากลัวแล้วคือ พออีกสามดอกเนาะบัดโอ้อย่างงามครับ เหี่ยงกันเลย ไก่แจงมาแหง พอเรื่อยเนาะ โอ้ดอกอย่างงาม โอ้เอาเอาอีกดอกหน่อยครับผม เอาอีกสองดอกเหี่ยงกันอีกคือเก่า
อืม
โอ้เนาะ
ดอกนี่โอ้ย
กลุ่มนี้ได้หลายดอกเกินไปเลย พูดครับอีกดอกหนึ่ง
อืม อืม
ครับผมมื้อนี้ก็กลับมาฮอดบ้านแล้วครับผม ไปไต่มาเมื่อคืนเนาะผลงานเฮาก็ได้เป็นเห็ดกอครับเห็ดรวมทั่วไปครับเต็มตาอยู่ครับผม ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปครับผม ไว้พอกันมื้อหน้าคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม